โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำผล แม็กมา วี สอง และผล Smurf Cat นะกันนะครับ โอเค อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยคือผลแม็กมานะครับ โอเค อย่างที่สองที่คุณต้องมีนะครับ โอเคครับ คุณจะต้องมีบอลเลยนะครับ และให้คุณเจอไป คุณจะได้แม็กมา วี สอง มาแล้วครับ มารีวิวกันเลยนะครับ ทางหน้าของแม็กมา วี สอง จะจะมีเกิดเป็นการตบนะครับอันนี้ แล้วก็พื้นแม็กมานะครับ แล้วก็แม็กมาสแปม นี่แม็กมานะครับ แล้วก็แม็กมาดากอนนี่น่าจะเป็นเป็นท่าบินนะครับ วันนี้ผมอาจจะเสียงบอลนี่นะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับ <coughs> โอเค มันจะไอใส่นี้นะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะ โอเคโอเคปิดเลยโอ้ยแหลกมาก ตอนนี้คือผมแหลกมากเลยครับ โอเค มา อย่างที่สองนะครับ คือผล Smurf Cat โอเค เอากันเลยนะครับ ผล Smurf Cat เราจะมาใช้ดู น่าสบายนะครับ โอเค เอาผลกิน เอาผลกาวิตี้ก่อนนะครับ กินกิโลเข้าไปนะครับ แล้วให้คุณเดินไปใช้สไปกี้นะครับ ผมขอหาแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ ได้แล้วนะครับ เมื่อคุณได้สไปกี้เข้ามานะครับ ให้คุณกด โอ้ ผมซื้อผิดอัน โอเค ต้องซื้อ ต้องซื้อบีมนะครับ โอเค ผมน่าจะจำผิดอัน โอเค คุณกดใช้ไปนะครับ คุณจะได้มาแล้วผลกาวิตี้ ได้กาวิตี้มาเทครับเป็นการเสก อุกกาบาตลงมานะครับ กาวิตี้พุช แล้วก็กาวิตี้แอเรียนะครับ กาวิตี้โรล นะครับ แล้วก็เป็นต่อไปเป็นสเวิร์แคทนะครับ ให้คุณกินผลเลียวผาดเข้าไปนะครับ กินไม่ได้ โอเค ให้ใช้คุณใช้สไปกี้นะครับ เนี่ยครับผลสเวิร์แคท อันแหละสเมิร์ฟคายนะครับ เป็นการยิง เป็นการยิง เล็บออกไปนะครับ สเมิร์ฟคิก แล้วก็บินนะครับ คนที่ใช้น้อยเนี่ย โอเค ขอการขอจบการรีวิวไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ จูจุ๊บ บ๊ายบาย.